สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ เราจะพาเพื่อนๆมาพักกันที่ริมแม่น้ำโขง แต่ว่าไม่ใช่หนองคาย ไม่ใช่นครพนม แต่เป็นริมน้ำโขงที่เชียงของนะคะ ที่จังหวัดเชียงราย ตรงข้ามของเราก็คือจะเป็นประเทศลาวนะคะ ถ้าฟังดีๆจะได้ยินเสียงน้ำ ที่ไหลอยู่ตลอดเลย เสียงไหลเอื่อยๆอยู่ตลอด วันนี้นะคะที่พักที่เรามาพักก็คืออยู่ที่ไร่แสงอรุณนะคะ เป็นที่พักที่จองยากมากๆ โดยเฉพาะห้องริมโขงหนึ่งที่เราได้พักนี่นะคะ ถือว่าเป็นบุญวาสนามาก แต้มบุญสูงมากที่ได้พักที่นี่ <laughs> มาชมห้องได้เลย อันนี้คือห้องริมโขงหนึ่งนะคะที่เราพัก แทนแทน เชิญค่ะ ห้องพักก็คือจะออกสไตล์ที่แบบ antique เป็นไม้ที่เข้ากับธรรมชาตินะคะ ขวามือของเราก็คือจะเป็นห้องน้ำที่เป็นลักษณะ outdoor มาดูห้องน้ำนะคะ ลักษณะ outdoor ข้างบน คือไม่มีหลังคา อาบแบบเย็นๆเลยค่ะ แล้วก็ไฮไลท์ของงานนี้นะคะ ห้องนี้ก็คือว่า เป็นระเบียงข้างห้อง ที่สามารถ นั่งชมวิวได้ เป็นวิว 180 องศา แล้วก็ที่พักนะคะ จะมีที่ปั่นจักรยาน แล้วก็เราเดินเล่นได้ด้วย เป็นของที่พักเอง สวยมาก คือจะบอกว่าที่นี่มันเลิศตรงไหนรู้ไหม คือเสียงน้ำอ่ะมันมาจากโขดหินที่อยู่ตรงกลางนั้นนะคะ ทำให้น้ำอ่ะมันไหลมา ไหลลงมาแล้วกระทบหินทำให้มันเกิดเสียง มันดีมาก ดิฉันขอไปทานข้าวก่อนนะคะ เพราะว่าเราให้เขาเตรียมอาหารไว้ให้ แล้วก็ขอไปพักผ่อนก่อนนะคะ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะคะ ข้าวก่อนนะคะ พอดีว่าเราอะมาถึงปุ๊บเราสั่งอาหารก่อนเพราะว่าเราหิวเราจะกินควายได้ทั้งตัวแล้วเมื่อกี้เขาเขียนป้ายว่าขายเนื้อควายกูเกือบลงไปแดกแล้ว เราจะเป็นสาวชาวเหนือนะคะวันนี้ เขาจัดโต๊ะไว้ให้เราข้างบนนะคะ เพราะว่าเรา request อยากจะทานข้างบน เขากำลัง รดผักนะคะ ผักที่นี่คือปลูกเองหมดเลย แล้วดูต้นไม้สีสวยมาก ที่นี่นะคะเขามีสตรอเบอรี่ปั่น ซึ่งสตรอเบอรี่ของเขานี่ปลูกที่ไร่เขาเลยนะคะ อร่อยมากๆ เราสั่งไปหวานน้อย มันก็อร่อยจริงๆ เราถามเขาว่า พี่คะสตรอเบอรี่ปลูกเองที่นี่หรือเปล่าคะ นี่ไงคะปลูกที่นี่ นี่ค่ะปลูกที่นี่เอง ดูนี่ค่ะต้นสตรอเบอรี่ สวย
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติ
<laughs> Morning ค่ะ เราเพิ่งทานข้าวเช้าเสร็จนะคะ ตอนที่ทานก็คือว่าหิวมาก แต่นี้ก็มารีวิวว่าหมดแล้ว ข้าวต้มเค็ม <laughs> แต่ที่อร่อยคือผัก เพราะว่าผักที่นี่คือเขาเป็นออร์แกนิก เขาปลูกสดๆ กินสดๆ เพราะว่าเราชอบของสด สหายของสด <laughs> น้ำนี่นะคะ เป็นน้ำอะไรเอ่ย น้ำกระเจี๊ยบ แต่หวาน หวาน ฉันแอบไปดูสหายคนสวนมาเมื่อกี้ <chuckles> เขาปลูกผักเต็มเลย คือก็บรรยากาศดีมากนะคะที่นี่ ถ้าเกิดใครรักสุขภาพ ก็มาก็จะได้กินแต่ผัก หมูก็จะมีนิดหน่อยแค่นั้นเองนะคะ ดูอาหารเราก็จะเน้นผัก กินอาหารเป็นผักค่ะ อาหารที่นี่ก็ดีนะคะ อากาศดีมากด้วย เดี๋ยวเราจะพาไปเดินเล่นนะคะ ที่ไร่ฝั่งนู้นเขาปลูกข้าวด้วย ในระหว่างทางตรงนี้เราก็จะเห็นว่าเขาปลูกผัก มีผักคะน้า ผักเคล ฝั่งนี้ก็จะมีห้องพักเหมือนกันนะคะ แต่ว่าห้องพักของเขาก็คือจะมีบ้านแบบอะไรนะ ริมบึงอย่างเงี้ยค่ะ ที่เขาสร้างขึ้นมา แต่ว่าไฮไลท์ก็คือเราไปนอน ริมโขง บ้านเดือนแจ่มนี้จะขึ้นบันไดขึ้นไปนะคะ คือต้องแข็งแรงมาก อันนี้ดูในรีวิวนะ ไม่เคยขึ้นไป ข้าว แต่ว่าข้าวไม่เขียว ไม่เขียวนะ เพราะว่าเขากำลังจะเก็บเกี่ยวหรือเปล่า นั่นคือสหายหุ่นไล่กานะคะ เขาจะมีหุ่นไล่กาไว้ <chuckles> ฝั่งนี้ก็จะเป็นที่พักของที่นี่แล้วค่ะ แต่ละฝั่งไป แต่เราจะไม่เดินไปเนาะ มันไกล อันนี้เรามาดูแค่ว่าเขาปลูกข้าว เพราะว่ามันเริ่มเป็นพื้นที่เก็บข้างหลังก็ถ้าสังเกตก็คือจะเป็นทุ่งนา จะเป็นทุ่งนาซะเยอะ ป่าไผ่ เดี๋ยวเราถ่ายรูปเล่นก่อนนะคะ
ได้ไหม แม้ว่าจะไม่ได้แต่ แต่ฉันนั้น ไปไม่เป็นละอยู่คนเดียวก็เหงาใจรีบด่วน ก็อยากทบทวน แต่ว่าฉันไม่สมควรจะเหงา
สหายเพื่อนๆ <laughs> สหายละกัน วันนี้เรามาถึง วัดเทพนิมิตรนะคะ หลวงปู่ไพบูลย์แต่ว่าท่านน่าจะไม่อยู่ แต่ว่าเราไปชมวิวกันก่อนนะคะ เป็นจุดสูงสุดของที่ เชียงของ เดินสะดุดนิดนึง วิวสวยมาก นี่น่าจะเป็นกุฏิหลวงปู่ ที่หลวงปู่ไว้ ขึ้นมาสูงมาก สูงมากๆ หวัดดีสหาย ตอนนี้เรามาถึง พระธาตุดอยตุงแล้วนะคะ เราพาหมูมานมัสการ พระธาตุดอยตุงอากาศเย็น เดี๋ยวเราไปจัดชุดทำบุญ ให้สหายหมูมา นมัสการพระธาตุหน่อย จุดนี้คือจุดที่เราจะมา ซื้อเครื่อง สวัสดีค่ะ มี อะไรนะคะห่มผ้าพระธาตุใช่ไหมคะ แล้วก็มีตุง ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็ตุงมงคลเอาสีอะไรดีครับ
ตุงมงคลสีอะไร
เขียวกับแดง
สีเขียวมีไหมคะ ค่ะ ขอสีเขียวค่ะ นะคะ ถวายดอกไม้ ถวายเทียน สะเดาะเคราะห์สืบชะตาเทียนโชคลาภนะคะ แล้วก็ไปถวายห่มผ้าพระ แล้วก็ถวายตุงค่ะ ถึงเรียกว่าพระธาตุดอยตุง น่าจะต้องมีการถวายตุงตามคำสันนิษฐานของสหายเอง มาถือช่วยหน่อย ต่อนะคะ หลังจากที่ห่มผ้าพระธาตุเสร็จแล้ว เพราะว่าผู้หญิงเข้าไปห่มไม่ได้ เดี๋ยวเราถวายตุงก่อนนะคะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ในช่อง JOMJAM vlog ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆในตอนต่อไปค่ะ
เราตามน้องแจมไปนะคะ